โอ้ยจ้า สวยสวยสวย สวยมากเลยจ้า สวยมากเลยจ้า นี่ก็สวย ลายสวยมากเลยจ้า โอ้ย สวยสวย วันนี้มาตอนเช้าเลย สวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ สวัสดีจ้า หอมดอกมะลิ หอมมากๆเลย หอมฉุย หอมฉุย หอมฉุยเลย หอมฉุยฉุยเลย ไปซื้อขนมมาเยอะแยะ นี่ พุทธรักษา ไผ่ กินกาแฟดีกว่า สวัสดีจ้ะ โอ้ย ลมเย็นชื่นใจ สดชื่นจริงๆเลย เมื่อกี้ฝนพรำหน่อยๆ กาแฟ บัดดี บัดดี้คู่หู อืม ล้างกาแฟฆ่าเชื้อโรค บัดดี้ หอม กินง่ายๆ น้ำร้อน เอาอะไรคนล่ะ ไม่รู้จะใช้อะไรคน เอาอันนี้แล้วกัน ใบตะไคร้ <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณ ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะ กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ Matza kl